สูงของเรานะครับเซตนี้ อาจะเป็นเซตน้ำขนาด สี่ เมตร พร้อมถัง สองพัน ลิตรนะครับผมหลังคาจะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับผมเซตน้ำโซลาร์เซลล์สำหรับสูบน้ำบาดาลนะครับแต่ว่าเซตนี้เราดูดสูบน้ำจากสระนะครับโดยใช้ submerse นะครับไว้คือตอนท่อลงนี่เราฝังลงไปใต้ดินให้ลูกค้าเลยนะครับ จะลงมาใต้ดินนะนี่จะมาโผล่ที่ตรงนี้ นี่จะเป็นตัวสระนะครับ เป็นโคกหนองนาของลูกค้านะครับ สวยงามเลยครับ งานโคกหนองนาครับ มาใส่ทุ่นลอยนะครับ ผม น้ำสะอาดครับผม submerse ทำงานได้ดีแล้วก็ทนด้วยนะครับ ตัว submerse นี้รับประกันสองปีนะครับ ผมไม่ต้องกลัวใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ งานคุณภาพเลยนะครับ ผมใช้กันนานๆ มีการดูปุ๊บ นี่จะเป็นแท้งน้ำของเรานะครับ สวยงามแน่นอนครับผม โครงสร้างแข็งแรงเลยนะครับ ผมต้านต้านลมได้ดีเลยครับเราทำสำหรับต้านลมโดยเฉพาะนะครับเซตนี้ครับเนื่องจากว่าอยู่เขตสุพรรณลมค่อนข้างแรงนะครับ เราก็เลยจะทำให้ลูกค้าแบบ แบบพิเศษนะครับตรงนี้ต้านลมแข็งแรงทนทานเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ผมศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองนะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ รีวิวเตรียมส่งงานลูกค้าแล้วนะครับ ผมชุดกับชุดแท้งน้ำหอสูง ที่ความสูง สี่ เมตร พร้อมถัง สองพัน ลิตรนะครับ ผมพร้อมหลังคาโซลาร์เซลล์นะครับ ผม เซตนี้จะเป็นเซตอ่าพิเศษนะครับ ผมโครงสร้างจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ สวยงามเลยนะครับ เป็นสีอ่า ควันบุหรี่นะครับ ผมเป็นสีงาช้างเลยนะครับพ่นสีเคลือบไม้เป็นสีงาช้างเลยสวยๆเลยนะครับโครงใหญ่เหล็กฉากเป็นเหล็กสองนิ้วทั้งหมดนะครับ ผมไล่เป็นสองนิ้วขึ้นไปเลยนะครับ ตัวเสาก็เป็นสองนิ้วคาดน้ำเงินนะครับ สวยงามเลยนะครับ โครงสร้างหลังคาก็จะเป็น อ่าโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ใช้สามแผงนะครับเซตนี้จะใช้ทั้งหมดสามแผงนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์สามแผง นะครับ สวยงามเลยครับ นี่เดินแท่นให้เรียบร้อยเดินท่อน้ำให้เรียบร้อยนะครับแท้งน้ำรอ นะครับสวยงามเลยนะครับ อันนี้จะเป็นปั๊ม submerse นะครับ ผมโซลาร์เซลล์ ของเราใช้ตัวนี้ใช้ไฮโดรโลนะครับผม ปล่อยน้ำทางลงจะมีสองทางนะครับ ให้ลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นท่อสำหรับ overflow นะครับ overflow หมายความว่าคือน้ำเข้าไปในถังแล้วปุ๊บเนี่ยครับน้ำพอน้ำถึงระดับหนึ่งปุ๊บน้ำก็จะล้นออกมาไหลลงมาได้อัตโนมัตินะครับ เป็นการช่วย ทดแรงของ submerse นะครับไม่ให้ submerse ทำงานหนัก สามารถส่งน้ำไปไกลๆได้นะครับ ผม สองร้อยสามร้อยเมตร โดยที่ปั๊มไม่ต้องทำงานหนัก สามารถทำงานได้เลยนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นท่อน้ำลงครับปกตินะครับผม ผมก็จะเป็นท่อน้ำเข้า ให้ต่อให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด หก สองนะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์